สวัสดีครับคุณผู้ชมครับทวิชนาวขอนำคุณผู้ชมไปติดตามการถ่ายทอดสดนะครับศึกฟุตซอล MEA ฟุตซอลไทยลีก 2025 นะครับ วันนี้ครับที่ราชภัฏเพชรบุรีครับยิมเนเซียม 1 เจ้าถิ่นครับราชภัฏเพชรบุรีพบสุราษฎร์ธานีนะครับ ในส่วนของทีมผู้บรรยายวันนี้ครับคุณทศพลรัตนะและผมสรุตวิทูนิตครับวิทยา ครับเกมเริ่มครับราชภัฏเพชรซ้ายไปขวาชุดสีแดง วันนี้เป็นเจ้าถิ่น ครับดูจังหวะแรก
เกมชุดแรกของทั้งคู่ยังไม่ประติดประต่อเท่าไหร่ครับ ทั้งเจ้าบ้านแล้วก็ทีมเยือน
ไต่ลงคืนหลังมา ยกหนีไม่ผ่านโดนดักได้อีกแล้วครับศิลวิทย์แล้วคืนมาโล่งๆซัด 1-0 เลยครับโอ้โห นี่ครับธีรวัฒน์ผิวงามครับ ตอนแรกไม่ใช่ตัวจริงนะครับ
ครับ ไม่อยู่ใน starting five ตอนแรกนะครับพยายามจะยกข้ามแล้วไปเล่นเองตรงนี้พอติดแล้วโอ้ตามไปแก้ไม่ทันครับคืนกลับมาตรงนั้นโล่งๆนะครับตัวบล็อกสไลด์ก็ไม่ทันแล้วครับ นี่ครับพยายามจะเล่นยากครับ แล้วพบบอลไหลมาตรงนี้โอ้โหมาบริเวณหน้าด้านนะ
เปลี่ยนใจไม่เล่นมีลูกสูตรไหนราชภัฏเพชรเคลียร์เปลี่ยนจุด ว่าให้ทางด้านของธนาธรยิง
ตัวบล็อกเข้ามาเร็วครับ
อีกทีนึงครับ ซ้าย อานนท์ ราชภัฏเพชรไปลุมแย่งคืนมาขอแบบลงโล่มาตรงนี้ครับธนาธรมุมนี้ยิงบอลไปโอ้โหซ้ำออกครับอานนท์ว่าไม่ได้ลูกสองครับ
ดูความคล่องไม่เหมือนกันนะครับนี่ครับหยุดแล้วไปโอ้โหลวนเนี่ยตามไม่ทันเลยตัวบล็อกมาก็โอ้โหสะกิดได้นิดนึงครับติดเซฟ
ขวาว่างอยู่ ให้มาสุภวิทย์หลอกเข้าซ้ายเน่งๆโอ้โหยิงไม่รู้ติดเพื่อนหรือเปล่าแม่กิ้งตรงนั้นธนาธร
ไม่รู้เป็นธนาธรหรือธาดาครับที่ครับ ให้ไล่เส้นมาดีเลยครับตรงนี้แล้วล็อกหนีสวยด้วยครับเข้าซ้ายยิงโดนใครธาดาครับ
ธาดาครับ ธนาธรก้มหลบ ไม่มีใครเติมจ่ายขวางมาแบบนี้จับแล้วขอซัดเลยครับโอ้โหเซฟได้ครับ <laughs> ยิงไกลเลยครับของหมายเลข9ครับ
ใจมากๆครับระยะแบบนี้ของธนาธรเนี่ยบอลกำลังจะมุดลงด้วยนะครับ
หนึ่งบอลไม่มีน้ำหนักแล้วเอาแล้วครับสุราษฎร์สวนบ้าง ทางซ้ายมีรออยู่หลอกเข้ามายิงโอ้โหติดเซฟครับ แม่เดชลงปาลุงโรด
โอ้นี่เป็น super save ของวีรการเลยนะหวยเลยดูครับหลอกดีมากครับแล้วจิ้มซ้ายเร็วเลยโอ้โหใบหน้าครับ
อภิรักษ์เนี่ยหลงเลยนะครับ
ใช่ครับโอ้หลอกดีมากๆครับ
ฟางเหลวสวนวีรการเก็บลงดีโอ้โหความสามารถสุดยอดเลยโอ้โหลูกนี้ งดงามเลยครับจังหวะ เพลนี้ครับของทางราชภัฏเพชรบุรี
เดี๋ยวดูจังหวะจบอีกทีว่าเป็นอตินันหรือว่าใครครับแต่ดู action แล้วนี่ดูเหมือนจะไม่โดนอตินันนะครับเพราะว่าดูแกเฮไม่สุดเท่าไหร่
โอ้โห
หนูคงครับนี่ครับอ๋อบอลสุดท้ายโดนครับโดน โอ
แต่ดูครับ
้ แต่ดูตรงนี้อภิรักษ์หนูคงครับ
ตึ๊บ โอ้โห พลิกได้ด้วยแล้วก็ซัดเลยครับมุมนี้ปัดทิ้งออกไปก่อนครับโอ้โหลูกยิงกฤษดาหมอศิลป์
เสผลที่4แล้วนะครับของณัฐนันท์ไพฑูรย์ครับผู้รักษาประตูของสุราษฎร์ธานี
วิทย์รออยู่ครับในกรอบ เปิดมาบอลเปลี่ยนทางเข้าไปเลยครับโอ้กฤษดาหมอสินนะครับ
โอ้โหก็กลายเป็น 3-0 เลยครับตรงนี้กฤษดาที่ยืน ไปเปลี่ยนทางบอลเข้าไปครับดูครับนี่แหละครับโอ้โห หันหลังหมุน360องศาครับ
โอ้โหตัดหน้าเอกวุฒิมาลาหอมนะครับนี่ครับบอล มาจังหวะนี้แต่งหาเหลี่ยมซัดเลยอ้าวบอลฉลับมีดวงครับโอ้โห 4-0 เลยครับ
ก็โดนใครครับไม่น่าจะใช่มินทาดานะครับโอ้โหสามารถครับ น่าจะเป็นจังหวะโอนสโกของ
โอ้โห
ดูจังหวะที่ยิงอัดมาตรงนี้มินทาดาไม่โดนอ้อนั่นแหละครับ
ดูครับ
โดนสามารถครับ
ต่อไปไม่รู้จะทำยังไงก็ยืนอยู่ตรง
ใช่ครับ
นี่ฮะโอ้โห 4-0 ครับครึ่งเวลาแรกหมดเลยครับ
ก็ครึ่งแรกจบไปครับเจ้าบ้านราชภัฏเพชรบุรีออกนำสุราษฎร์ธานีไปถึง4-0
แล้วก็วิทย์อ้าวยิงมาเหมือนกันครับโอ้โหลูกนี้ยิงดีครับวิทยา
โอ้โห ธนาธรต้องยกมือขอโทษเลยครับเป็นคนที่อ่านผิดนะครับไปซื้อตัวไกลครับดูครับให้มาตรงนี้โอ้โหยิงมินทดาก็เข้าไปบล็อกไม่ทันนะครับนั่นแหละครับดูธนาธรครับไปซื้อตัวไกลครับ
ทีมลงมาแล้วนะครับกฤษดายัดมาปิดอ้าวโอ้โหเสียง่ายเหลือเกินครับ แม่คุณสมบัติพูดที่ไม่ทันขาดคำ 5-1จริงๆ
ครับ โอ้โห แต่ตรงนี้ต้องชมเลยครับจังหวะสอดมาสวยงามมากเลยครับ เกมรับของสุราษฎร์ธานีแต่สอดเข้ามาคนเดียวครับวิ่งมาเรียบร้อยเลยครับดีดผ่านเข้าประตูไปเลยครับ หมายเลข14ครับอธินันท์มูลทรัพย์ครับประตูที่2ของตัวเองครับมีลุ้นแฮตทริกแล้วครับในเกมนี้
รถโล่งๆต้องได้ครับโอ้โหยิงติดเซฟ มาไม่ได้ลูกสองครับจังหวะนี้ของสุราษฎร์ แล้วโดนดักจะเสียเลยไหมโอ้โหดีมันมีนกหวีดก่อน นกหวีดมาก่อนนะครับปัดเพชรก็เยี่ยมเลยดักได้ดูครับยิงสวนน้ำหนักยังไงเรียบร้อยครับ 6-1 โอ้โห คือดักได้พวกแกยิงสวนเลยครับไม่ต้องแรงครับแต่เป็นประตูกับมินทดา
มีประตูจนได้ครับ มินดาพิรมอยู่ครับจริงๆมีตัวสุดท้ายของสุราษฎร์ธานีที่เกือบจะบล็อกได้เหมือนกันนะแหมแย่ไปไม่ถึงนะครับ นี่ตรงนี้จังหวะให้ของไตรรงค์อ่ะกลายว่าโดนอ่านได้นะครับ เขาทิ้งตัวบล็อกมา
จังหวะเดียวไม่ได้ได้สวนด้วยเน้นๆยกมาลูกนี้แม่นจริงๆครับโอ้โหอานนท์พรหมประโคนครับ
ยกด้วยสติแล้วก็ทิศทางที่มันยอดเยี่ยมมากๆนะครับไม่ได้รีบร้อนที่จะยิงส่งๆไปนะครับ โอ้โหด้วยน้ำหนัก เพื่อนไหลมาให้แล้วแต่งหนึ่งจังหวะครับแล้วยิงปั่นๆเข้าไปครับโอ้โห ด้วยน้ำหนักและทิศทางนี่มันยอดเยี่ยมมากๆนะครับ
ภาษามวยเรียกว่าช่างมันไม่ช้า
อานนท์พรหมโคนครับลูกที่7
อ้าวได้เหมือนกั้น
โอ เอาครับนี่ครับไม่ยอมง่ายๆครับสุราษฎร์ธานี
โอ้ยอดเยี่ยมครับจังหวะนี้ครับของทางด้านณัฐพลพรหมมาลีครับตัว power play ด้วย
ดูจังหวะที่โอ้ก็จับดีแล้วก็ยิงดีด้วยครับต้องชมเลยครับ คิดเร็วทำเร็วครับจับมาแล้วเข้าซ้ายกดได้คม
หนีโอ้โหง่ายๆไปเลยครับทะลุมาอภิรักษ์มี3ด้วยดึงหล่อโอ้โหไม่ให้เพื่อนครับมาขอยิงเองสักหน่อยธดา ให้โดนบล็อกแล้วโอ้โหถ้ามาตกตรงนี้ยุ่งแล้วครับไหลไหมไหลนี่มีโอกาสเสียประตูได้นะครับ โอ้เสียจริงๆครับ8-2ครับบินธดาครับ
ลูกที่2ของตัวเองนะครับมินทาดา แล้วก็เป็นประตูที่8ของราชภัฎเพชรบุรีครับที่ปู่ให้ไม่ละเอียดเองนะครับธาดาโดนสวนมาตรงนี้ได้เลือกเลยละครับแล้วก็เลือกที่บินธาดาครับจบง่ายๆเลยครับ
พยายามจะกลับมาช่วยแล้วแต่ว่าไม่ทันจริงๆครับสารัชพันดี เดียวโดนสวนหลอก จบการแข่งขันครับ
ก็ไม่ทันนะครับ ประตูที่3สุราษฎร์ธานีทำไม่ได้ก็สุดท้ายครับ3คะแนนเป็นของราชภัฎเพชรบุรีครับที่เอาชนะไปได้8-2นะครับ